ที่ผ่านไปแล้วก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของฟีเจอร์ที่มีอยู่ใน Galaxy Note 2 เท่านั้นครับ ยังมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันต่างๆ อีกมากมายที่น่าสนใจ และสามารถนำไปใช้งานให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ สำหรับการตั้งค่าการทำงานของตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยการตั้งค่า Wi-Fi Bluetooth การใช้ข้อมูล เครือข่ายมือถือ NFC S-Beam DLNA All Share Cache โหมดหน้าหลัก โหมดการห้าม เสียง จอภาพ ไฟ LED โหมดหน้าจอ ซึ่งจะเป็นการเลือกโทนสีแบบต่างๆ การหมุนอัจฉริยะ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานเวลานอนอยู่บนเตียง การตรวจสอบพื้นที่เก็บบันทึกข้อมูล การจัดการแอปพลิเคชัน การระบุตำแหน่ง ล็อกหน้าจอ ซึ่งรองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า และการกำหนดรายละเอียดต่างๆ ระบบป้องกัน การทำงานมือเดียว ซึ่งเลือกได้ว่าจะใช้งานกับฟังก์ชันไหนบ้าง การตั้งค่าภาษา Cloud Storage การสำรองข้อมูล และการตั้งค่าใหม่ Account ต่างๆ การเคลื่อนไหว ซึ่งรองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ การตั้งค่าปากกา S Pen อุปกรณ์เสริม วันที่และเวลา การเข้าใช้งาน ทางเลือกผู้พัฒนา และข้อมูลพื้นฐานของตัวเครื่อง ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของระบบ Multitouch ซึ่งจะเห็นว่า Galaxy Note 2 นั้นรองรับการสัมผัสพร้อมกันได้ถึง 10 จุด และเมื่อทดสอบการใช้งานในลักษณะต่างๆ ก็จะเห็นว่าสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ แต่ละจุดมีการทำงานแยกกันอย่างอิสระ ไม่ว่าจะลากตัดกันในลักษณะใดก็ตาม ไม่มีข้อผิดพลาดในการทำงานให้เห็นแต่อย่างใด ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมด้วยโปรแกรม Quadrant Standard ซึ่งผลคะแนนรวมที่ได้ก็คือ 5,820 คะแนน ซึ่งก็ถือว่าสูงมากๆ โดยแบ่งออกเป็นคะแนนต่างๆ ดังนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมด้วยโปรแกรม Smartbench 2012 ซึ่งผลคะแนน Productivity Index จะอยู่ที่ 4,785 คะแนน ส่วนคะแนน Gaming Index จะอยู่ที่ 1,665 คะแนน ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการทำงานโดยรวมด้วยโปรแกรม AnTuTu Benchmark ซึ่งผลคะแนนรวมที่ได้ก็คือ 13,604 คะแนน โดยมีคะแนนในส่วนต่างๆ ดังนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการประมวลผลด้วยโปรแกรม Linpack for Android ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็จะเป็นดังที่เห็นนี้ ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม NenaMark1 ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็คือ 58.2 เฟรมต่อวินาที ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม NenaMark 2 ซึ่งผลคะแนนที่ได้ก็คือ 58.0 เฟรมต่อวินาที ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม GPU Bench ซึ่งผลคะแนน Absolute ที่ได้ก็คือ 41,085 คะแนน ส่วนคะแนน Relative ที่ได้ก็คือ 40,458 คะแนน ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพในการประมวลผลภาพกราฟิกด้วยโปรแกรม N3D Bench XL ซึ่งผลคะแนนรวมที่ได้ก็คือ 40,218 คะแนน ต่อไปเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของการรับสัญญาณดาวเทียม GPS ณ บริเวณริมหน้าต่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เปิดโล่ง โดยเมื่อทดสอบแล้ว จะเห็นว่าสามารถจับสัญญาณดาวเทียม GPS ได้รวดเร็วมากๆครับ ซึ่งหากเป็นพื้นที่ที่เปิดโล่ง ก็จะสามารถจับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนครับ เพื่อความแน่ใจเราจึงทำการทดสอบกับอีกโปรแกรมหนึ่งครับ ซึ่งผลการทดสอบก็จะเห็นว่ายังสามารถจับสัญญาณ GPS ได้รวดเร็วมากๆเช่นเดิมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 2 รุ่นนี้ ก็ต้องถือว่าการที่ได้รีวิวสมาร์ทโฟนที่มีฟีเจอร์มากมายขนาดนี้ทำให้วิดีโอรีวิวที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ เป็นวิดีโอรีวิวสมาร์ทโฟนที่มีเนื้อหามากที่สุดรุ่นหนึ่งเท่าที่ทีมงานเคยจัดทำมาเลยทีเดียวครับ หากจะให้ตัดเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดออกไปก็คงจะตัดสินใจได้ลำบาก เนื่องจากแต่ละฟีเจอร์ของ Samsung Galaxy Note 2 นั้นล้วนแล้วแต่น่าสนใจแทบทั้งสิ้น ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจกับการที่สัปดาห์แรกที่มีการวางจำหน่าย Galaxy Note 2 อย่างเป็นทางการ กระแสตอบรับจากผู้ซื้อนั้นถาโถมเข้ามาแบบถล่มทลาย จนเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องจดจำครั้งหนึ่งในวงการสมาร์ทโฟนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆสินค้าก็อาจจะขาดตลาดไปบ้าง แต่ณเวลานี้การหาซื้อ Galaxy Note 2 ก็คงจะง่ายขึ้นแล้ว ทั้ง Galaxy Note 2 สีขาว Marble White และสีขาว Titanium Grey สำหรับ Galaxy Note 2 นั้นจริงๆแล้วก็คงจะไม่เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนได้แบบ 100% เพราะ Galaxy Note 2 นั้นถูกจัดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นการผสมผสานระหว่างสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเอาไว้ในตัวเดียวกัน โดยลักษณะของการใช้งานที่ใช้งานแบบสมาร์ทโฟนก็ได้ ด้วยขนาดของตัวเครื่องซึ่งยังพอที่จะจับถือด้วยมือข้างเดียวได้ หรือจะใช้งานในลักษณะของแท็บเล็ตก็ยังพอไหว ด้วยจอแสดงผลที่มีขนาดใหญ่ถึง 5.5 นิ้ว แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้ Galaxy Note 2 นั้นมีความโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นใดในตลาด ก็คือการใช้งานในลักษณะของสมุดวาดเขียน สมุดจดบันทึก สมุดโน้ต หรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ คู่กับปากกา S Pen Stylus นั่นเอง โดยประสิทธิภาพของการใช้งานคู่กับปากกา S Pen Stylus นั้น ถือว่าสมบูรณ์แบบกว่า Galaxy Note รุ่นแรกมาก ด้วยการพัฒนาร่วมกับบริษัท Wacom จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง Wacom นั้นเป็นบริษัทชั้นแนวหน้าที่มีชื่อเสียงในระดับโลกมานานแล้วในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการวาดเขียนต่างๆ ดังนั้นการเลือก Wacom มาเป็นพันธมิตรสำหรับโครงการ Galaxy Note 2 นั้น ถือว่ามาถูกทาง ส่วนคุณสมบัติต่างๆของ Galaxy Note 2 นั้น อยู่ในระดับ High-end เรียกว่าใส่มาให้อย่างไม่อั้น เช่น CPU แบบ Quad Core 1.6 GHz จอภาพ Super AMOLED ความละเอียดสูงระดับ HD 720p หรือแบตเตอรี่สุดอึดที่มีความจุสูงถึง 3,100 มิลลิแอมป์เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามก็ใช่ว่า Galaxy Note 2 นั้นจะสมบูรณ์แบบไปเสียทุกเรื่อง ก็ยังมีจุดด้อยอยู่บ้าง เช่นวัสดุตัวเครื่องที่เป็นพลาสติกทั้งหมด พร้อมพื้นผิวที่มันลื่น เมื่อบวกกับตัวเครื่องที่มีขนาดใหญ่ การจับถือจึงต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษ หรือการที่ไม่มีปุ่มกล้องดิจิตอลโดยเฉพาะที่ด้านข้างของตัวเครื่องเป็นต้น แต่โดยรวมแล้วกับราคาค่าตัว 22,900 บาทของ Galaxy Note 2 นั้น หากมองกันแค่จำนวนเงินก็อาจจะแพงไปสำหรับสมาร์ทโฟนสักเครื่อง แต่สำหรับ Galaxy Note 2 นั้น ราคานี้ถือว่าคุ้มค่า โดยเฉพาะกับผู้ที่สามารถใช้งาน Galaxy Note 2 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม พบกันได้ใหม่ในวิดีโอรีวิวรุ่นต่อไป สวัสดีครับ